สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มายืนอยู่ในสวนทุเรียนนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้ครับแล้วก็คนดูแลครับว่ามีการดูแลสวนทุเรียนอย่างไรบ้างสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
แนะนำตัวก่อนเลยครับ
ครับผมก็ชื่อกฤษกรใจเงินครับก็กำนันสมครับ
อ่าเขาเรียกกันกำนันสม
ครับผมครับ
อ่านะครับแล้วท่านนี้เป็นผู้ดูแลสวนเนาะ
ครับผม
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม สวัสดีครับผมชื่อสาธิตคงสงครับเป็นเป็นผู้ดูแลสวนครับ
อ่ามีชื่อเล่นไหมครับ
ชื่อเล่นชื่อออสครับ
อ่าเรียกพี่ออสเนาะอ่ากับกำนันสมเนาะกำนันสมครับตรงนี้เราอยู่เขตตำบลอำเภอจังหวัด
ครับออส
ตรงนี้อยู่พื้นที่หมู่สิบครับของตำบลมากันอำเภอมากันแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
อ่านะครับสวนทุเรียนของกำนันสมนี่มีทั้งหมดกี่ต้นกี่ไร่ยังไงฮะ
ครับ ประมาณสามร้อยสามร้อยต้นครับตรงนี้ครับประมาณพื้นที่ประมาณก็สิบไร่
อืมประมาณสามร้อยต้น
ครับ ครับครับ
นะครับสามร้อยต้นนี้หมายถึงว่าที่จับคู่อย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
สามร้อยต้น
ครับผม
ต้นทุเรียนอายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณหนึ่งปีแปดเดือนได้ครับ
หนึ่งปีแปดเดือน
ครับ ครับ
นะครับพันธุ์อะไรครับ
พันหมอนทองครับ
ทั้งหมดเลยไหม
ทั้งหมดเลยครับ
โอ้หมอนทองหมดเลยเนาะ
ครับ
นะครับอ่ะและแน่นอนครับก่อนหน้านี้ก็ กำนันสมนะครับกับผู้ดูแลก็ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ปุ๋ยเคมีทั่วไปเนาะ
ครับครับ
แล้วก็เคมีภัณฑ์ทั่วไปนะครับช่วยเล่าหน่อยครับว่าก่อนหน้านี้ประสบปัญหาการดูแลทุเรียนอะไรอย่างไรบ้างครับ
ตอนประสบปัญหาช่วงแรกก็ การเดินของยอดทุเรียนครับ ยอดทุเรียนไม่ค่อยเดิน แล้วก็ แตกใบแตกคือ ออกสั้นๆคือไม่ไม่ ไม่ ไม่แบบแตงกระยาว
อืม
แบบเนี้ย
การเจริญเติบโตไม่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 เร็วเท่าที่ควร
ครับครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วระบบรากลำต้นเป็นยังไงฮะ
ระบบรากลำต้นก็ ช่วงก่อนๆก็ ลำต้นนี่จะ คือดู ซีดๆคือไม่ ถ้าเป็นคนก็ไม่ค่อยมีน้ำมีนวลครับ
อ๋อ
อ๋อครับ
<laughs> เป็นคนไม่มีน้ำมีนวล
เออใช่ใช่
เปรียบเทียบแบบนี้ง่ายดี
ใช่ใช่
อ่าและแน่นอนนะครับว่าส่วนนี้น้องเชนนะครับ
ครับ
อ่าทีมงานโฟทีของเราเนี่ยนะครับอยู่ในพื้นที่นครศรีธรรมราชมาดูแลเนาะ
ครับผม
มาแนะนำสิ่งดีๆให้
อืม
ครับครับ
อ่ามาแนะนำอะไรบ้างครับ
ก็แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวแรกก็โกซีครับ
อ่าโฟที
ครับ
ถือมาไหมเห็นแวบๆอ่านี่นี่เลยใช่ไหมฮะ
เออใช่ใช่ครับ
อ่า
อืม
อ่าแล้วก็โฟซอยด้วยไหมฮะ
ครับโก
อันนี้อันนี้ซึ่ง
โกซอยด้วยครับ
อืม
อ่านะครับ
อันนี้ด้วย
ใช้ทั้งโฟทีและโฟซอย
ครับ
อ่ะ คนถามคนใช้ดีกว่าเนาะคนดูแลเนาะ
อืม
ครับครับ
เอามาฉีดประมาณกี่วันครั้งฮะ
สิบห้าวันครับหรือว่าเดือนละสองครั้ง
อืมประมาณนี้เนาะ
ครับผม
มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
มันก็ต้นก็จะใหญ่ขึ้นใบก็จะหนาจะเวจะมันจะมันจะมันจะแตกยอดจะแตกยอดสวยครับจะแตกดี
อืม อืม แสดงว่าเขามีการเปลี่ยนแปลง
ไปเปลี่ยนแปลงทางทางรากดินในลำต้นครับ
อ่าแล้วพี่กำนันสมคิดว่าพอเอาโฟทีกับโฟซอยมาใช้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงของต้นอย่างที่คนดูแลเขาพูดไหม
ครับ ต้นจะโตเร็วครับ
อืม
ดูความเปลี่ยนแปลงเห็นได้เลย
อ
ถ้าเทียบกับสวนสวนอื่นที่
ืม
ส่วนอื่น
ปลูกพร้อมกันเนี่ย
อืม
มันมัน
คือ
อันนี้จะสวยกว่า
อันนี้ก็มาตามก็ว่า
อืม
อืม
ก็ต้องมองว่าทุเรียนสองปีขึ้นกว่าหมดนะสามปี
อืม
เห็นไหมเห็นไหม
แต่จริงๆ ปีแปดเดือนเอง
อ๋อ
ครับครับ
ไม่นาน
คนดูแลก็ยืนยันว่า
ครับ
ครับครับ
สวยกว่า
สวยกว่าเพอบางไอ
เจ้าของก็
อืมอืม
ยืนยันฮะ
มีมีคนก็มามาดูครับก็ถามว่านี่สองปีกว่าไหมผมไม่ครับปีแปดเดือน
อ๋อมีหลายๆคนมาเห็นเขาเข้าใจว่าสองปีกว่า
มีมี มีเห็นครับ ใช่ใช่ครับ
แต่ของเรา
ปีแปดเดือนเออครับผม
ปีแปดเดือนเอง อ่าแน่ถือว่ายืนยันได้ครับว่าจากการใช้ผลิตภัณฑ์โฟทีนะครับแล้วก็โฟซอยนี่ นะครับ ผลปรากฏว่ามีพัฒนาการการเจริญโตที่ดีและที่สำคัญเร็วกว่าเดิมด้วย
ครับผม ใช่ใช่ไม่
ครับครับ
อ่า
อันตรายด้วยครับ
อ่าเนี่ยสำคัญมากเลย
ไม่อันตรายด้วย
คนดูแลเนาะเราก็อยากปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ใช่ปลอดภัย
อ่าแบบนี้กำนันกำกำนันในมุมมองของกำนันคิดว่าการใช้โฟทีโฟซอยเนี่ยมันสิ้นเปลืองเพิ่มขึ้นหรือลดต้นทุนอะไรอย่างไรครับ
เออ ไม่อันตราย
ก็ถ้าเทียบกับสินค้าตลาดทั่วไปผมว่าก็ก็ไม่สิ้นเปลืองครับ
อืม
ไม่สิ้นเปลืองเพราะว่าใช่
ไม่สิ้นเปลืองเนาะ
ใช้ใช้นานใช้ได้นานด้วยไอ้นู้นมันไอ้แบบไอ้แบบไอ้นู้นมันจะใช้มันเปลืองกว่า บางทีมันใช้มากมันก็ซื้อมากอันนี้บางที
อืม
แล้วก็อันนี้มันปลอดมันปลอดภัยปลอดภัยด้วย
เดือนละสองครั้งอันนี้
ครับ
ปลอดภัย
ประหยัด
ครับ
ปลอดภัย
ครับ
ใช่
ได้ผล
ครับผม
อ่าโอเคอ่าวันนี้ต้องขอบคุณกำนันสมแล้วก็พี่ออสนะคนดูแลสวน ขอให้เจริญเติบโต แบบนี้นะครับไปเรื่อยๆแล้วก็มีดอกมีผลผลิตให้เราในอนาคตอย่างสมบูรณ์
ครับผมครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านครับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ